สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิลิตายาวิชัยนะคะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณค่ะ ก็มีโอกาสได้รับการประสานแจ้งจากทางวัดนะคะ โดยท่านพระครูพิทักษ์สุทธิคุณนะคะ ในเรื่องของว่าครูช้างอะค่ะ จะเข้ามาช่วยปรับภูมิทัศน์นะคะนำเด็กมาวาดรูปจิตอาสามาวาดรูปทางเข้าวัดศรีสุพรรณนะคะ ก็ เลยประสานผ่านทางครูช้างนะคะ ก็เลยได้พูดคุยกัน ก็ทราบว่าครูช้างอะค่ะจะจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ โดย การวาดรูปเนี่ยค่ะจะเป็นทางเข้าในชุมชนนะคะ ผ่านเข้ามาในวัดศรีสุพรรณแล้วก็เข้ามาที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณเช่นกันค่ะ ทางโรงเรียนเห็นมีประโยชน์นะคะ ก็เข้าไปปรึกษากับท่านพระครูก่อนนะคะ โดยท่านพระครูก็ให้การสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของงบประมาณนะคะ และทางครูช้างเองนะคะ ก็ได้ประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ เราก็เลยร่วมกันนะคะ ระหว่างจิตอาสาทุกท่านนะคะ ในเรื่องของการบริจาค ก็มีทางโรตารี่สันทรายนะคะ ก็บริจาคน้ำดื่มมา น้ำดื่มดิวดอกนะคะ แล้วก็ทางโรตารี่ โรตารี่ไม่แน่ใจนะคะคุณช้างช้างเผือกเชียงใหม่นะคะก็บริจาคเรื่องของอาหารค่ะ
ช้างเผือกเชียงใหม่ แล้วก็
อาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กิจกรรมก็มีสามวันด้วยกันนะคะ ก็จิตอาสาก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะ จากหลายๆโรงเรียนนะคะ โดยเฉพาะก็จะมีโรงเรียนในสังกัดเทศบาลด้วยนะคะ ที่เข้าร่วมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ปนาถเพชรรัตนกุลครับอ่าก็เรียกกันครูช้างก็ได้ครับ ผมได้รับ หน้าที่ได้รับมอบหมายมาจากทางท่านหลวงพ่อ พระครูพิทักษ์สุทธิคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณแล้วก็ทางผอ.เก๋นะฮะ ที่ที่โรงเรียน เทศบาลวัดศรีสุพรรณนะครับนะฮะก็ได้มีแนวความคิดว่าอยากจะปรับปรุงภูมิทัศน์ได้หารือกัน เพราะว่าอยากให้มันเส้นทางสวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราอยากจะ มีแนวความคิดอีกอย่างก็คือวันที่ สิบสามเนี่ยจะเป็นวันครบรอบสวรรคต เจ็ด ปีของในหลวงด้วยนะก็เลยอยากจะทำความดีเพื่อถวายองค์ท่านก็ได้ไปเกณฑ์นะฮะเด็กๆมาแล้วก็คนในชุมชนนะฮะได้มาทำ วาดผนังวาดอะไรต่ออะไรตรงนี้นะฮะให้มันมีความสวยงามขึ้นนะครับผมก็ได้รับการตอบรับจากชุมชนจากโรงเรียนจากทางวัดนะฮะแล้วก็คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสโมสรโรตารี่เองหรือว่าหน่วยงานร้านค้านะครับห้างร้านภาคประชาชนทุกอย่างก็ทุกคนก็โอเคร่วมมือช่วยกันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการทำงานก้าวต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ
ผมเน้นทฤษฎีมากกว่า โอ้ยตัวแรก
ยังถ่ายอยู่ป่ะเนี่ย
ค่ะผลสำเร็จที่ได้ก็คือว่าเราได้กำแพงที่สวยงามนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดูสะอาดสะอ้านงามตาขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าอนาคตเราสามารถใช้เป็นจุดเช็คอินนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของทางเข้าโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณและก็วัดศรีสุพรรณค่ะ
ครับก็ในเรื่องของความงามที่เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะมันนอกเหนือจากรูปภาพที่เราเห็นตามผนังแล้วเราเกิดว่าความงามแล้วมันมีความงดงามยิ่งกว่านั้นคือกระบวนการวิธีการทำที่ทุกคนต่างที่มาทุกคนมีความหลากหลาย แล้วก็ทุกคนมาจากหลายๆโรงเรียนหลาย ๆ พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นวัดบ้านชุมชนนะครับ แล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่มาร่วมแรงร่วมใจทำให้เกิดกิจกรรมนี้ทำให้เกิดภาพจับต้องได้จากคอนเซ็ปต์ที่มีอยู่ในความคิดนะฮะจนจับต้องได้จนกลายเป็นความงามที่มันแบบ ผมอธิบายไม่ถูกแต่มันคือความงามที่ยิ่งกว่าภาพที่เราเห็นด้วยตาครับ มันอยู่ในภายในใจของเราครับ